ท่านได้กล่าวถ้อยคำบางอย่างไว้ด้วยน้ำเสียงสงบนิ่ง แต่แฝงพลังบางอย่างที่ทำให้ผู้ฟังในวันนั้นขนลุกโดยไม่รู้ตัว ท่านไม่ได้พูดด้วยอารมณ์หวือหวา ไม่ได้ตั้งใจจะทำให้ใครตื่นเต้น แต่ถ้อยคำแต่ละคำกลับเหมือนมีน้ำหนัก เหมือนมีบางสิ่งที่มองไม่เห็นกำลังสั่นสะเทือนอยู่ในอากาศ ท่านกล่าวถึงคนบางกลุ่มที่เกิดมาพร้อมรอยกากบาทกลางฝ่ามือ รอยที่ไม่ใช่ทุกคนจะมี และไม่ใช่รอยที่เกิดขึ้นโดยบังเอิญ หลวงปู่กล่าวว่า คนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ เปรียบเสมือนคนที่เคยผ่านการสาบานบางอย่างมาก่อนในอดีตชาติ เป็นคนที่มีสัญญาเก่ากับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ มีภารกิจ มีวาระ มีหน้าที่บางอย่างที่ต้องกลับมาสานต่อ เมื่อถึงเวลาหนึ่ง ชีวิตจะไม่เดินไปตามเส้นทางของคนธรรมดาทั่วไป ในช่วงหนึ่งของคำทำนาย ท่านเอ่ยถึงปีพุทธศักราช 2569 หรือปี 2026 ตามปฏิทินสากล ว่าเป็นปีแห่งการเปิดดวงอย่างแท้จริง เป็นปีที่พลังบางอย่างจะขยับ เปลี่ยนและปลดล็อก คนที่เคยลำบากจะลำบากจนถึงที่สุดก่อน แล้วจึงดีแบบก้าวกระโดด ดีแบบที่คนรอบข้างตั้งตัวไม่ทัน หลวงปู่กล่าวว่า คนกลุ่มนี้เป็นคนดวงแข็ง ไม่ใช่ดวงแข็งธรรมดา แต่เป็นดวงแข็งในระดับที่สิ่งไม่ดีทำอะไรได้ยาก ต่อให้เคราะห์หนักแค่ไหน มักจะรอดมาได้อย่างหวุดหวิด ราวกับมีมือที่มองไม่เห็นคอยประคองอยู่ตลอดเวลา เพราะมีเทวดา มีครูบาอาจารย์ มีเจ้ากรรมนายเวรที่ได้รับอโหสิกรรมแล้วคอยคุ้มครอง หลายคนที่ได้ฟังในวันนั้น ยังไม่เข้าใจคำว่าดวงแข็งอย่างแท้จริง จนกระทั่งเวลาผ่านไป พวกเขาเริ่มเห็นตัวอย่าง เริ่มเห็นคนที่ชีวิตควรจะพังแต่กลับไม่พัง คนที่ควรจะล้มแต่กลับลุกขึ้นได้อีกครั้ง และเมื่อหลวงปู่พูดถึงปี 2569 ท่านกล่าวชัดเจนว่าเป็นปีที่บุญเก่าจะทำงานพร้อมกันกับบุญใหม่ บุญเก่าคือบุญที่เคยสะสมไว้ในอดีตชาติและชาติปัจจุบันโดยไม่รู้ตัว การช่วยชีวิตคน การให้โดยไม่หวังผล การอดทนในยามลำบากโดยไม่คิดคดทรยศใคร สิ่งเหล่านี้ไม่ได้หายไปไหน เพียงแค่รอเวลา เมื่อถึงจุดที่เหมาะสม บุญเหล่านั้นจะรวมพลังกันแล้วส่งผลในคราวเดียว ส่วนบุญใหม่คือบุญที่กำลังจะเกิดขึ้นจากการเปลี่ยนแปลงความคิด การรู้จักสำนึก การกลับใจ การตั้งจิตอธิษฐานอย่างจริงจัง หลวงปู่กล่าวว่า เมื่อบุญเก่าและบุญใหม่มาบรรจบกัน ชีวิตจะพลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือ จากคนที่ไม่มีใครมองเห็นค่า กลายเป็นคนที่ใครๆก็พูดถึง ท่านยังกล่าวถึงดวงโภคทรัพย์อย่างชัดเจน โดยใช้คำว่า เงินจะมาแบบไม่ธรรมดา ไม่ใช่เงินจากหยาดเหงื่อเพียงอย่างเดียว แต่เป็นเงินจากโชค จากจังหวะ จากโอกาสที่เปิดเข้ามาพร้อมกันหลายทาง บางคนจะได้ทรัพย์จากสิ่งที่ไม่เคยคิดว่าจะได้ บางคนจะได้ทรัพย์ก้อนใหญ่จากเหตุการณ์เพียงครั้งเดียว ในคำบอกเล่าที่ถูกส่งต่อกัน มีตอนหนึ่งที่ทำให้คนฟังเงียบทั้งศาล หลวงปู่กล่าวว่า คนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือในปีนั้น มีสิทธิ์จับเงินก้อนใหญ่ระดับชีวิต เงินที่มากพอจะปลดหนี้ทั้งชีวิต เงินที่มากพอจะเปลี่ยนฐานะจากคนธรรมดาเป็นเศรษฐีในชั่วข้ามคืน และท่านเอ่ยถึงโชคลาภจากการเสี่ยงดวง โดยไม่ได้พูดตรงๆ แต่ทุกคนที่ฟังต่างเข้าใจตรงกัน คำว่าเฮงสุดขีด ถูกใช้เพียงครั้งเดียว แต่กลับฝังอยู่ในใจผู้ฟัง หลวงปู่ไม่ได้รับประกัน ไม่ได้ยืนยัน แต่ท่านกล่าวว่า ถ้าบุญถึง วาสนาถึง ต่อให้ไม่วิ่งหา โชคก็จะวิ่งมาหาเอง สิ่งที่ทำให้คำทำนายนี้แตกต่างจากคำทำนายทั่วไปคือ หลวงปู่ไม่ได้พูดเพียงเรื่องจะรวย จะมีเงิน แต่ท่านเตือนว่าถ้าจิตใจไม่พร้อม ต่อให้ได้เงินมากก็รักษาไว้ไม่ได้ คนที่ดวงวิเศษจะต้องมีสติ มีศีล มีความกตัญญูและรู้จักแบ่งปัน มิฉะนั้นสิ่งที่ได้มาเร็วก็จะจากไปเร็วเช่นกัน ท่านกล่าวถึงสิ่งลี้ลับอย่างนุ่มนวล ไม่ได้น่ากลัว แต่เต็มไปด้วยความลึกซึ้งว่าโลกนี้ไม่ได้มีเพียงสิ่งที่มองเห็น ทุกการกระทำทุกความคิด ล้วนมีแรงสะท้อนกลับ และคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ คือคนที่แรงสะท้อนนี้ทำงานแรงกว่าคนทั่วไป ในช่วงท้ายของคำบอกเล่า มีการถ่ายทอดเคล็ดลับการเสริมดวงตามแนวทางที่หลวงปู่เคยสั่งศิษย์ใกล้ชิด ท่านไม่ได้ให้ทำพิธีใหญ่โต ไม่ได้ให้เสียเงินจำนวนมาก แต่เน้นที่การปรับจิตปรับใจ และการกระทำเล็กๆ ที่ทำอย่างสม่ำเสมอ การเริ่มต้นวันด้วยจิตที่สงบ การตั้งจิตอธิษฐานขอให้บุญเก่าที่เคยทำส่งผลในทางที่ดี การให้ทานตามกำลังโดยไม่เดือดร้อนตนเอง การช่วยเหลือผู้อื่นในยามที่เขาลำบาก แม้เพียงคำพูดดีๆหนึ่งประโยค สิ่งเหล่านี้คือการเปิดทางให้เทวดาผู้คุ้มครองทำงานได้เต็มที่ หลวงปู่เคยกล่าวว่า เทวดาไม่ได้ช่วยคนที่ร้องขอมากที่สุด แต่ช่วยคนที่ทำตัวเหมาะสมที่สุด คนที่มีใจอ่อนโยน มีความซื่อสัตย์และไม่คิดเอาประโยชน์ใคร จะเป็นคนที่ได้รับการหนุนดวงอย่างเงียบๆสำหรับการดึงดูดทรัพย์ หลวงปู่เน้นย้ำเรื่องความกตัญญูอย่างมาก การระลึกถึงพ่อแม่ ครูบาอาจารย์ ผู้มีพระคุณ และการอุทิศบุญให้เจ้ากรรมนายเวร เป็นการปลดบล็อกใหญ่ของดวงโภคทรัพย์ เมื่อไม่มีใครคอยดึงไว้ด้านหลัง ชีวิตจะพุ่งไปข้างหน้าอย่างรวดเร็ว ท่านยังสอนให้ระวังคำพูด เพราะคำพูดคือการอธิษฐานอย่างหนึ่ง คนที่บ่นว่าจนจะจนต่อไป คนที่พูดว่าตัวเองไม่มีโชค โชคก็จะไม่กล้าเข้าใกล้ แต่ถ้าพูดด้วยความเชื่อมั่น สุภาพและเคารพในโชคชะตา พลังบางอย่างจะเริ่มเปลี่ยน เรื่องเล่าคำทำนายนี้ไม่ได้จบลงที่ความตื่นเต้น แต่จบลงที่คำเตือน หลวงปู่กล่าวว่า ปี 2569 จะเป็นปีที่คัดคน คนที่พร้อมจะขึ้นจะขึ้นแรงมาก คนที่ไม่พร้อมจะถูกทดสอบอย่างหนัก และรอยกากบาทกลางฝ่ามือไม่ได้เป็นเพียงสัญลักษณ์ของโชค แต่เป็นสัญลักษณ์ของความรับผิดชอบ เพราะคนที่ได้รับมากต้องให้มาก คนที่ดวงเปิดต้องรักษาดวง และคนที่ได้รับโอกาสจากฟ้าต้องไม่ลืมดินที่เหยียบอยู่ นี่จึงเป็นเหตุผลว่าทำไมคำทำนายของหลวงปู่สังวาลแม้เวลาจะผ่านไปนานเพียงใด ก็ยังถูกพูดถึง ยังถูกเล่าซ้ำ และยังทำให้ผู้ฟังจำนวนมากรู้สึกขนลุกทุกครั้งที่ได้ยิน เพราะมันไม่ใช่แค่เรื่องโชค ไม่ใช่แค่เรื่องเงิน แต่เป็นเรื่องของชะตา บุญ วาสนา และการเลือกทางเดินของชีวิตในช่วงเวลาที่สำคัญที่สุดช่วงหนึ่งของชีวิต และหากคุณเป็นหนึ่งในคนที่มองฝ่ามือของตนเอง แล้วเห็นรอยกากบาทนั้นอยู่ตรงกลาง เรื่องเล่านี้อาจไม่ใช่เรื่องเล่า แต่คือสัญญาณบางอย่างที่กำลังบอกคุณว่าช่วงเวลาสำคัญกำลังใกล้เข้ามาแล้ว
มีคำทำนายอันลึกลับที่ถูกถ่ายทอดสืบต่อกันมาจากหลวงปู่สังวาล พระอริยะแห่งยุค ผู้มีญาณอย่างรู้ล่วงหน้าอย่างแม่นยำ ราวกับตามองเห็นชะตาฟ้าดิน ท่านกล่าวถึงผู้ที่มีกากบาทกลางฝ่ามือว่า ในปีพุทธศักราช 2569 หรือปีคศ 2026 จะเป็นปีที่แรงที่สุดปีหนึ่งในรอบชีวิต เป็นปีที่พลังแห่งบุญเก่า บุญกรรม และสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะร่วมแรงกันเปิดประตูโชคลาภให้กว้างที่สุดเท่าที่เคยเปิดมา คนที่มีเครื่องหมายนี้บนฝ่ามือไม่ใช่คนธรรมดา ไม่ใช่คนที่เกิดมาเล่นๆ แต่เป็นคนที่ฟ้าลิขิตมาให้พบเจอสิ่งยิ่งใหญ่ในช่วงชีวิตหนึ่งของตน หลวงปู่สังวาลเคยกล่าวอย่างหนักแน่นว่า คนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ คือคนที่เทวดากำหนดให้เป็นผู้มีบารมีติดตัวแต่กำเนิด เส้นนี้ไม่ใช่เส้นที่ใครก็มี และไม่ใช่เส้นที่บังเอิญเกิด ร่องลึกที่ปรากฏอยู่กลางฝ่ามือนั้น คือสัญลักษณ์ของผู้ที่ดวงแข็งที่สุด เป็นดวงที่ต่อให้เจอเคราะห์ก็ผ่าน เจอภัยก็รอด เรียกว่าตายยาก เพราะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองอย่างเข้มแข็งมาตั้งแต่อย่างเล็ก เทวดาประจำตัวคอยกันภัย คอยเบี่ยงเคราะห์ คอยเปิดทางให้ชีวิตไม่ตกต่ำเกินไป แม้ชีวิตจะล้ม จะเจ็บ จะเหนื่อย จะจน แต่สุดท้ายก็ไม่มีวันตกต่ำถึงที่สุด เพราะบุญเก่าและพลังคุ้มครองจะฉุดขึ้นมาเสมอ และในปี 2569 นั้น หลวงปู่สังวานบอกว่า ชีวิตของคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ จะพลิกครั้งใหญ่ พลิกแบบชนิดที่คนรอบตัวต้องอึ้ง ชนิดที่แม้แต่หมอดูดังทั่วประเทศยังถึงกับตกตะลึง เพราะความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นจะเป็นสิ่งที่แรง จัด หนัก และเร็วที่สุดในรอบชีวิต บางคนจากที่เคยไม่มีเงินติดตัว กลับกลายเป็นผู้มีทรัพย์ บางคนเคยเป็นหนี้สิน กลับได้ล้างหมด บางคนเคยหาเช้ากินค่ำกลับมีโชคลาภแบบฟ้าประทาน สิ่งที่เคยหวังจะสมหวัง สิ่งที่เคยฝันจะเป็นจริง สิ่งที่เคยคิดว่าไกลเกินเอื้อม จะถูกดึงเข้ามาใกล้จนสามารถจับต้องได้ หลวงปู่สังวานทำนายว่าในปี 2569 พลังแห่งบุญเก่าจะเปิดเต็มกำลัง ดวงโภคทรัพย์จะพุ่งแรงแบบสุดขีด เหมือนมีมือที่มองไม่เห็นผลักดันให้ทุกอย่างกลายเป็นเงินเป็นทอง คนที่เคยจนจะกลับมาร่ำรวยแบบตั้งหลักได้เร็วแบบไม่น่าเชื่อแบบไม่ทันตั้งตัว โดยเฉพาะโชคใหญ่ อย่างการถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งที่ท่านเคยย้ำว่า คนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ เป็นหนึ่งในกลุ่มคนที่มีโอกาสสูงที่สุดที่จะถูกรางวัลใหญ่แบบ 30 ล้านบาท เพราะเป็นช่วงเวลาที่ดาวโชคลาภดาวบุญเก่า และดาวเทวดาคุ้มครองวิ่งเข้าหากันแบบประจวบเหมาะ เปรียบเสมือนฟ้าดินเปิดทางรับเงินและความมั่งคั่ง หลายคนอาจสงสัยว่าเหตุใดหมอดูดังทั่วประเทศจึงตกใจ คำตอบคือ เส้นกากบาทกลางฝ่ามือไม่ใช่เพียงเครื่องหมายธรรมดา แต่มันคือตราบุญที่แสดงถึงพลังชีวิตที่ไม่เหมือนคนทั่วไป คนที่มีเส้นนี้มักเป็นคนจิตใจเข้มแข็ง สู้ชีวิต อดทน และมีพลังศรัทธาในสิ่งศักดิ์สิทธิ์มากเป็นพิเศษ นั่นทำให้บุญเก่าที่สั่งสมมาเสริมแรง ให้ดวงเปิดได้ง่ายกว่าคนอื่น และเมื่อปีแห่งโชคลาภเวียนมาถึงในปี 2569 สิ่งที่รอคอยมานานจะพุ่งทะยานเข้ามาแบบไม่หยุด ในคำทำนายยังระบุว่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุ้มครองผู้ที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ มักเป็นเทวดาชั้นสูง หรือวิญญาณบรรพบุรุษที่มีบุญมาก คอยรักษาตัว ตั้งแต่เตือนภัยล่วงหน้าไปจนถึงผลักดันให้เจอคนดี เจอโอกาสดี ความเฮงจึงไม่ได้มาเพราะฟลุก แต่มาเพราะมีผู้ผลักดันอยู่เบื้องหลัง แต่แม้จะดวงแข็ง ดวงดี อานุภาพแรงเพียงใด หลวงปู่สังวานก็เตือนสิ่งสำคัญที่ต้องเคารพบูชา เพื่อไม่ให้พลังบุญถูกตับ และเพื่อให้โชคลาภใหญ่เกิดอย่างสมบูรณ์ สิ่งที่ต้องระมัดระวังคือ อย่าพูดจาหยาบคายกับผู้มีพระคุณ อย่าลบหลู่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ อย่าใช้เงินฟุ่มเฟือยจนลืมตัว และอย่าอวดดี อวดดวงว่าเหนือผู้อื่น เพราะดวงจะดีต้องมีความถ่อมตนเป็นพื้นฐานเสมอ ผู้ที่ทำตัวหยิ่งผยองจะถูกลดดวงโดยไม่รู้ตัว ส่วนผู้ที่มีความกตัญญูมักได้รับโชคลาภแบบไม่คาดฝัน คำว่ากตัญญูเรียกทรัพย์ เป็นสิ่งที่หลวงปู่สังวาลย์เคยพูดไว้บ่อยครั้ง อีกสิ่งหนึ่งที่ต้องระมัดระวังคือ อย่าทำร้ายสัตว์ อย่าเอาเปรียบผู้อื่น และอย่าโกหก เพราะบุญเก่าจะถูกปิดทันที สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะไม่หนุนคนที่จิตใจไม่ดี และโชคลาภจะไหลย้อนออกแทนที่จะไหลเข้า
ขออนุญาตสิ่งศักดิ์สิทธิ์และเทวดาประจำโต พ่อแม่ครูบาอาจารย์ ผู้มีพระคุณทั้งหลาย ที่ได้เอาคลิปนี้มาเผยแพร่ ลูกมีความเชื่อในคำสอนของหลวงปู่ศิลา ที่ทำนายผู้มีกากบาทอยู่กลางมือ หรือบางตำราก็บอกไว้ว่าผู้มีดอกจันอยู่กลางมือนี้ ชีวิตหน้าที่การงานก็สิมีแต่ความลำบาก แต่บั้นปลายมื้อหนึ่งสิได้ดี สิมีเงินใช้ตลอด เพราะว่าเบื้องบนลิขิตเฮามาให้เกิดมาใช้กรรมใช้เวรให้มันหมด มันคือเพิ่นทำนายไว้อีหลี ชีวิตนี้มันลำบากหลายๆ ตั้งแต่เกิดมาเป็นทารก ก็ระหกระเหินคนอื่นเลี้ยงแทนแม่ เพราะเพิ่นป่วยเป็นโรคหัวใจอย่างแฮง ความลำบากนี้มันเป็นระยะยาว แทบจะสุดชีวิต หน้าที่การงานก็มีแต่ขวากหนาม มีแต่ศัตรู มีแต่คนหาเรื่องหาราว ทั้งๆ ที่เฮาอยู่ดีๆ เฮ็ดงานเฮาให้ดีที่สุด บ่เคยไปก้าวก่ายงานของผู้ใด ดวงชะตาในการทำงานมันก็แปลกๆ ว่า บ่ว่าเฮาสิเฮ็ดอิหยัง มันก็สำเร็จ จากระดับโรงเรียน ก้าวหน้าไปจนถึงระดับประเทศ ถ้าเป็นการทำงานก็ตั้งใจยกให้เต็มร้อยเลย แต่ว่าสิ่งที่ได้รับ เพื่อนฝูง ผู้บริหารก็บ่เคยจริงใจกับเฮา มันเป็นแบบนี้มาตลอดชีวิตการงานเลย แต่ก็สู้บ่เคยท้อ ส่วนด้านการเงินการทอง ก็บ่ได้ร่ำรวยดอก บ่ได้เก็บได้กำ ได้มาก็ใช้หมด แต่ก็ดีอย่างว่าตลอดชีวิตบ่เคยวิตกเรื่องการเงิน ทุกครั้งที่เงินบ่มี เงินสิหมดกระเป๋า ก็ได้เงินมาทุกครั้งเลย ก็เลยมีความเชื่อว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพิ่นอยู่กับเฮาตลอดเวลา แล้วชีวิตเฮานั้นมีแต่ขวากหนามแท้ ลำบากแท้ ในระยะหลังๆ นี้พอแก่เฒ่ามาแล้ว ก็เริ่มจะคิดได้ว่า ชีวิตแบบเฮานี้ แม้สิมีขวากหนาม มีความลำบากนักหนา แต่เพิ่นก็บ่ปล่อยให้เฮาจน แต่ก็บ่ได้ร่ำรวย พอกินพอใช้ ก็เลยเข้าใจโลกแห่งกรรม เพิ่นส่งเฮามาใช้กรรมในโลกนี้ มาชดใช้เรื่องเลวร้ายทั้งหมดให้หมดไป สอนให้เฮาอดทน ในขณะเดียวกันนั้น ถ้าเฮามีความลำบากเรื่องเงินเรื่องทอง เพิ่นก็ซ่อยเฮาทุกเทื่อเลย ทุกมื้อนี้เฮายอมรับ และก็ทำใจได้กับความลำบาก ซึ่งดูเหมือนว่ามันก็ลดลง ลดลง ลดน้อยลงทุกปี ทุกปี จนทุกมื้อนี้ ชีวิตเฮาก็มีแต่ความสุข ได้ทำบุญทำทาน ได้ซ่อยเหลือคนยากคนจน และคนขาดโอกาส เป็นการซ่อยเหลือบ่หวังผลตอบแทน ในความลำบากที่เคยมีมานั้นมันก็มีความดีแฝงอยู่ คือความเมตตาสงสาร บ่ว่าคนหรือสัตว์ สิ่งมีชีวิตที่เกิดขึ้นมาในโลกเฮา บ่ว่าคนหรือสัตว์ นั้นอยู่ใต้กฎแห่งกรรม เป็นผู้ขีดเส้นชะตาให้มีความสุขหรือมีความทุกข์ ให้มารับผลหรือชดใช้กันในชาตินี้ พอเฮาเข้าใจและทำใจยอมรับมันได้ ใจเฮาก็มีความสุข คิดแบบบ่เห็นแก่โต คิดแบบว่าเมื่อชาติก่อนเฮาสิเคยไปเฮ็ดอิหยังบ่ดีกับผู้ใดเอาไว้ เฮาก็ทำใจได้ ในชาติปัจจุบันนี้ก็บ่ประมาท ทำแต่ความดี เว้นอบายมุข ทำคุณ รู้จักซ่อยเหลือคนและสัตว์ ด้วยความเชื่อว่า ทำบุญในชาตินี้ ในอนาคต หรือในโลกใหม่เมื่อหลังเราตายไปแล้ว ชีวิตเฮาสิได้มีแต่ความสุข ที่ผ่านมาบ่เคยเสียใจว่าบ่เคยร่ำรวย แต่ก็พอใจที่เงินทองมีใช้บ่ได้ขาด การซื้อลอตเตอรี่ใบนี้ ก็เป็นการบ่ประมาท ถ้าเกิดเฮามีโชคมีลาภ มีบุญมาหนุนเฮาให้ได้เงิน ก็ถือว่าดีไป แต่ถ้าหากว่ามันบ่ถืก เฮาก็ทำใจได้ จิ้งจกทักเฮาก็ยังเชื่อ มาในปี 69 นี้ หลวงปู่ผู้มีศีลเพิ่นทักเฮา ทักทุกคนที่มีกากบาทอยู่กลางมือ ว่าเป็นปีที่สิมีโชคหลาย ก็เลยซื้อลอตเตอรี่เอาไว้ ถ้าหากมันสิโชคอีหลี ก็อยากให้เพื่อนฝูง และคนยากคนจนทุกๆคน ผู้ยากไร้ ผู้ขาดโอกาส ได้เห็น แล้วก็ไปซื้อเอาไว้ เผื่อว่ามันสิโชค แต่อย่าพากันซื้อหลายๆ เด้อ ให้ซื้อตามกำลัง อย่าไปหยิบยืมคนมาซื้อ เพราะว่าถ้ามันบ่ถืกขึ้นมา เฮาก็สิบ่ได้ผิดหวังและเสียใจ เขาเอิ้นว่าเสี่ยง 50-50 เพิ่นทำนายเอาไว้ว่า คนที่มีกากบาทแบบนี้ สิได้โชคก้อนใหญ่ตลอดปี ก็เลยซื้อเอาไว้ บ่ถืกก็บ่ต้องเสียดายเงิน แล้วก็ซื้อใหม่อีก เสี่ยงดวงไปตลอดปี ตั้งใจแฮงว่าในปีนี้สิซื้อทุกงวด งวดนี้บ่ถืกบ่ออกก็ซื้อใหม่อีก แล้วสิเอามาลงให้เบิ่งซุงวดเด้อ บ่ถืกอย่าว่ากันเด้อ ถ้าได้ก็ได้นำกัน ถ้าบ่ได้ก็บ่ได้นำกัน อย่าเสียใจ ซื้อพอได้ฟังเด้อ อย่าทำลายตนเอง มันสิเป็นกรรมเป็นเวร ถ้าหากมันออกอีหลีก็ให้เอาไปทำบุญทำทาน เอาไปซ่อยเหลือคนยากไร้ คนพิการ คนขาดโอกาส คนมีปัญหามีมากมายในสังคมเฮา มีบ่หลายก็ซ่อยน้อยไปตามกำลัง ก่อนนอนก็ให้มีสติ เปิดคาถาชินบัญชร คาถาพระมหาจักรพรรดิ คาถาเงินล้าน จนหลับคาโทรศัพท์ สุขคืนสุขคืนกันเด้อ ขอให้คนที่ได้เบิ่งคลิปนี้จงมีแต่ความสุข มีโชค มีลาภ มีเงิน มีทอง มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงทุกคน สาธุ สาธุ สาธุ